ครับผมแมงทับพลูชาแนลนะฮะเนาะ ตอนนี้ก็ฝนพายุเข้ามาโปรยปรายหมดแล้วนะ FC ไม่รู้ว่าชีวิตข้างหน้าจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ ชีวิตข้างหน้าเลย อยู่ในโลงหรือเปล่า
โอ้ย มันไม่ถึงขนาดนั้นเนาะ
ไม่ใช่ขนาดนั้นนะ
ไม่ถึงขนาดนั้น
นะฮะ พายุตกมา
สถานการณ์แย่ลงนะ
แย่ลงเลยนะ พี่แดงใช่ไหม
แย่เลย
แย่เลยนะฮะ
แย่เลย เพราะว่าไม่รู้ว่าข้างหน้าเป็นอะไรบ้าง ยังไม่รู้นะครับ เหตุการณ์เกิด
โอ้ย เดี๋ยว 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 พี่แดงใจเย็น โอ้ย ตายแล้ว
มันเห็นเป็นต้นไม้เนาะ
ใจเย็นพี่แดง
มองไม่เห็น มองไม่เห็น
ตอนนี้ถนนลื่น ใจเย็น ค่อยๆ ขับไปนะฮะ สองคนเราจะตายด้วยกันนะ พี่แดง ค่อยๆ ขับไป คันข้างหน้าด้วย
นะครับเนาะ
ตอนนี้นะคะ FC เป็นช่วงวิกฤตนะ FC ถนนลื่นอะไรต่างๆ นานานะครับ รถเฉี่ยวฉับไปผ่านมา เมื่อกี้ก็ผ่านมาแล้ว ต้นไม้ก็ล้มลงกระจุยกระจายไปหมดนะฮะ กิ่งไม้
กิ่งไม้นี่ล้ม
ใช่
เยอะแยะนะ
ใช่นะครับ พี่แดงก็หลบซ้ายหลบขวาไปหน่อย โอ้ย ผมก็
หลบรถสวนด้วย
ใช่นะครับ ทั้งรถสวน รถอะไรต่างๆ เราสองคนจะตายเอาพี่แดง นะฮะ ใจเย็นๆ นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศเลยนะครับ ช่วงที่สถานการณ์
วิกฤตนะ
ล่าสุดนะครับ FC ช่วงที่ฝนหยุดตกนะ พายุหยุดนะครับ นี่นะครับ FC จะเห็นเลยนะครับเนาะ
นะครับเนาะ
ส่งกำลังใจให้พี่แดงด้วย ขับรถให้ปลอดภัยนะ FC เนาะ นะครับ
พยายามนะครับ พยายามดูทาง
พยายามนะครับ FC ใจเย็นนะพี่แดงเนาะ วันนี้เราก็มาซื้อนะครับ ของให้ป้าซอเนาะ มะระนะครับ
เอามาละ
หยุดฝนนะ ตรงที่ร้านกาแฟนะ FC ตรงห้องน้ำตรงนั้นนะ FC เนาะ
ใช่
พายุตกหนักมากนะครับ ไปดูคลิปของพี่แดงกับแมงทับพลูชาแนลด้วยครับว่า ผมพูดโกหกหรือเปล่า จริงๆ ไหม
ลงหนักจริง
หนักจริงๆ นะ FC
ลมด้วย ลม
ลมแรง
ฝนตกอย่างเดียว ลมนะ
ตามนั้นเลยนะครับ FC เนาะ
เออ ลมจริง
ผมพูดโกหกหรือเปล่านะฮะเนาะ
ลม ลม
ตอนนี้พี่แดงค่อยๆ ขับรถไปนะ ระวังด้วยนะครับ ตอนนี้ถึงสกล เต่างอยแล้วนะฮะ
อยู่ที่เต่างอยอยู่แล้ว
ใช่นะ
อยู่ที่เต่างอยอยู่แล้ว ตอนนี้ว่าเราจะออกไปได้ยังไง
ใช่นะครับ เพราะว่าถนนลื่นมาก ใช่นะครับ พายุแรงมากเลยนะครับ
แรง
จะโกหก FC แล้วไหม
ไฟมาแล้ว ไฟมันดับเลยนะครับ
ใช่ เมื่อกี้ไฟ อ๋อ ไฟมาแล้วนะครับ เพิ่งไฟมาเองนะครับ
ไฟดับเลย
โอ้ เมื่อกี้ฝนตกแรงมากกระหน่ำ ชุกโชยชุกโชยอยู่มานะ โอ้ ชุ่มชื้นเลย จะสาย
จริงๆ นะครับ ไฟดับเลยนะครับ
ใช่แล้วครับ
มาเนาะ ไฟเพิ่งมานะ
ครับผม ใช่เลยนะครับ FC
โอ้ สถานการณ์ไม่ดี
เมื่อกี้จะตายหรือไม่ตายก็ไม่รู้นะครับ
โอ้ เปียกเนี่ย เปียก เปียกครึ่งตัว เปียกเกือบตัวเลยเนี่ย โอ้โห หลบตรงไหนก็ไม่พ้นเนาะ
ใช่นะครับ FC เนาะ
หลบไม่พ้นจริงๆ
นะครับ
คือมันเข้ามาทุกซอกทุกมุม
ใช่เนาะพี่แดงระวัง
โอ้ หลบ
พี่แดงเข้ามา พี่แดงตะโกนอย่างนั้นอย่างเนี้ย เป็นห่วงพี่แดงมากมายเลย
คอเสียงแหบนะ
ใช่ ผมเป็นห่วงพี่แดงมาก
โอ้โห นะ
ฟ้าก็ร้อง ฝนก็ตกแรง
โอ้
กลัวสังกะสีเปิดไฟเลยเนี่ย
นี่นะครับเนาะ คุณเพชรโชคดีนะครับเนาะ โชคดีแหละ โชคดี ไฟมาแล้วนะครับ ไฟมาแล้วนะครับ นี่ไฟมาแล้ว ก็จะมองเห็นอยู่นะครับ พอประมาณนะครับ แต่มันก็ครึ้มๆ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ
นะฮะ
ไม่ค่อยชัดเนาะ
ใช่
โอ้โห สถานการณ์แย่มากนะ
แย่นะครับตอนนี้นะ FC เนาะ ไม่ใช่โม้จริงๆ ครับ ดูนี่ครับ ดูถนนเปียกนะครับผม
แต่ไม่รู้ว่ากกอกเนี่ยจะตกหรือเปล่า
ไม่รู้ อันนี้ผมยังไม่รู้ ออกมากับพี่แดงนะ
หนักหน่วงเลยนะ
ใช่นะครับ
หนักหน่วงมากเนาะ
หนักหน่วงมากเลย
นี่ดูเอานะครับ
ดูเอาเลย
สถานการณ์เนาะ
เอาไม่ได้ดู เอาดูให้เอานะฮะ
ดูเอาว่าจริงๆ นะ มันจริงๆ
ใช่ สุดยอดจริงๆ เลย
ไม่ได้มาอะไรเลยนะ ที่มันตกจริง
ๆ เพิ่งว่าบีบแตร อ้อ อะไรเนี่ย
อันนี้เพิ่งซาเม็ดไปแล้วนะครับ โอ้โห เมื่อกี้นี่กระหน่ำสุดขีด
กระหน่ำสุดขีดเลยนะ FC เนาะ
กระหน่ำแรงมากนะ
ช่วงวินาที
ตอนแรกคิดว่าเราจะอยู่ยังไงตรงนั้น ถ้าเกิดมันถล่มเนาะ
ใช่ วินาทีชีวิตเลย
ต้องออกมา
วินาทีชีวิตเลยนะ FC จริงๆ ถ้าได้เห็นคลิปอะไรต่างๆ นะ วินาทีชีวิตเลยนะครับ
ชีวิตเลย
ใช่ วินาทีชีวิตจริงๆ ผมไม่ได้โม้เลย
แรงมาก
มันแรงมากจริงๆ เรียกพี่แดง พี่แดงเข้ามา พี่แดง มันจะถล่มจริงๆ อ่ะ กระหน่ำจริงๆ ผมไม่ได้โม้เลยนะฮะ
นี่นะครับ ก็ดีนะครับ ไฟมันยังมา แต่ไม่รู้ว่าที่กกอกไฟจะดับหรือเปล่า
ต้องรอดูอีกทีว่า
ถ้าไฟดับนี่งาน
กกอกเป็นยังไงบ้างเลยนะ นะฮะ
โอ้โห
ตอนนี้ที่เตางอยนะครับ กระหน่ำเลย
กระหน่ำเลย
กระหน่ำเลยนะ FC
สถานการณ์
สถานการณ์นะ FC
แย่ลงทันที
แย่ ไม่ใช่ขี้โม้ขี้เหมอนะครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
รอไปดูคลิปของพวกผมเลยครับ แมงทับพลูชาแนลนะครับผม
นี่นะ
และแดงชาแนลครับผม
ชาแนลนะครับ
ใช่ ว่า
จริงนะครับ มันจริง
จริงหรือเปล่านะฮะ โม้จริงหรือเปล่านะ FC
ไม่น่าจะโม้แล้วล่ะ โอ้โหหนักมาก
นะครับ
โอ้ๆ
หนักจริง
เป็นอะไรกัน โอ้โห ไอ้ ป้าซอ พายุกระหน่ำนะครับเนาะ ตอน
พายุกระหน่ำจริง
ที่กกอกตกหรือเปล่า
เอ้ย ต้องถามป้าซอตรงนี้เลยว่า ที่กกอกตกไหม แรงกระหน่ำเลยตอนนี้ เอาชีวิต
มีแต่
ฮะ
พายุเต็มไปหมด ฝนไม่มีมา โอ้ ฮะ
เอาชีวิตแทบจะไม่รอด
หมด ฝนไม่มานะครับเนาะ พายุเต็มไปหมด เขาว่างั้น
ตอนนี้สองคนเราเนี่ย เอาชีวิตแทบจะไม่รอด
เอาชีวิตแทบไม่รอด เปียกไปหมด แล้วก็ฝนกระหน่ำนะครับ กว่าจะหลุดมาได้เนาะ โอ้โห
รักษาบ้าง หลังคาก็โคลงเคงโคลงเคงโคลงเคงไปนะ
โอ้ อย่างนั้นเลย
โอ้ ตายเลยอ่ะ
สถานการณ์
เออ แย่มากเลยอ่ะ
แย่มาก ป้าซอแกบอกว่ามีแต่ลมนะครับ ฝนไม่มี
มีแต่ลม
ก็ถือว่าโชคดีแล้วล่ะ
ป้าซอ
ไฟดับหรือเปล่า
รอดูคลิปของพวกเรา
ไฟดับหรือเปล่า ป้าซอ
นะ ใช่นะครับ
ดูก่อนนะครับเนาะ คนโอรันนะครับเนาะ สวัสดีนะครับ นี่ฝากปลอดภัยนะครับเนาะ โอ้โห ตอนนี้มองไม่ค่อยชัดนะครับเนาะ
ใช่ ฝนตก ฝนตก ช่วงนี้ไม่มีฝนตกเหรอ
มีแต่ลม
มีแต่ลมเหรอ อ๋อ ช่วงนี้อาจจะมีเปียกหน่อยนะ
มีแต่ลมไปหมด
มีจะเปียกอยู่นิดนึง นิดนึง
ตอนนี้แอดก็เปียกไปเกือบตัวทั้งตัว
โอ้ย แล้วเนาะ ผมทั้งพี่แดงอะ ทั้งหมดแล้ว
เออ เปียก ดูเลยนะครับ หลบ ต้องหนีออกจากรถอ่ะ
<laughs> พี่แดงไหวพริบดีอ่ะ
เออ หนีออกจากรถอ่ะ ต้องไปแอบอยู่อะ กลัวจะรถมันพัดไปเนาะ
เออ
ลมแรงมาก
แรงมากจริงๆ ผมหลบในห้องน้ำ พี่แดงเข้ามา พี่แดงเข้ามา กลัวนะ สังกะสีก็ปั๊บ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 ไปเลยนะ เอฟซี
นี่เนาะ ทำไงได้อะ ก็ต้องหนีเอาตัวรอดก่อน
ตายตายตายเลย เอฟซี อันตรายมาก นาชีวิต นาทีชีวิตเลย
ตอนนี้หายหมดแล้วนะ โอ้ นะครับเนาะ
หายหมดแล้ว ปกติหมดแล้วเนี่ย
ว่างั้น หายไปหมดแล้ว ลมไม่มี ทั้งฝนนะครับ ไม่มีแล้ว
โอเค
รายงานมาให้ทราบนะครับเนาะ ก็ถือว่าที่นู่นก็ยังโชคดีเนาะที่นี่มันไม่ใช่นะ
โอเค มันไม่ใช่
เออ มันโอ้โห เละเลย
เละเลยตอนนี้นะครับผม
ใช่ ต้นมงต้นไม้นี่กระเจิงกระจายไปหมดนะ
โอ้ ได้เห็นภาพนะ ลงคลิป เดี๋ยวผมลงคลิปให้เลยนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอได้ลงคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยครับ แมงทับพลูชาแนลครับผม ครับผม
ทักทายกัน